สวัสดีครับกระผมมอแมวพะแนงไก่ แล้ววันนี้แล้วก็แวะมาอยู่ในเกมเดิมอีกเช่นเคยนะครับผม เกมนี้มีชื่อว่า War Alert นะครับผม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำยูนิตพลร่มกันนะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแนะนำนะครับ ไม่ใช่สอนเล่น ก่อนที่จะไปแนะนำเนี่ยผมขอนอกเรื่องสักนิดนึงเนาะ ตอนนี้ War Alert ได้ทำการอัปเดตใหม่มาสักระยะหนึ่งแล้วครับผม ซึ่งการอัปเดตใหม่เนี่ยก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วย เป็นกิจกรรมนายทหารใหม่นะครับ ถ้าใครเล่นถึงแบบสะสมเหรียญครับ ตามครบกำหนดก็จะได้นายทหารสีทองมาใช้ครับ นายทหารใหม่ เป็นของค่ายอเมริกาเนาะ ซึ่งถ้าใครเก็บครบ สองร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ย ก็จะได้ไอ้นี่มาครับ ผมขอเรียกว่าเหรียญ re skill แล้วกันเนาะ reset เหรียญ reset แล้วกันเนาะ ซึ่งเหรียญ reset เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ reset perk ของนายทหารของเราครับผม ซึ่ง reset ตรงไหนก็นี่เลยครับ ตรงนี้เลย ฝึกนายทหาร ตรงนี้เราจะสามารถเลือกนายทหารที่เราต้องการ reset ได้สามครั้งนะครับผม ก็คือเราอยากจะ reset ตัวไหนเราก็เลือกมาเลยครับ ตอนนี้ผมเลือกมาแล้วเป็นโซย่า แล้วเราก็เลือก perk ที่เราจะ reset ทิ้งได้เลยครับ คือตรงนี้ครับ เลือกเลยครับว่าเราอยากจะ reset ตัวไหนทิ้ง ซึ่งในการ reset เนี่ยจะใช้เหรียญ reset ใช่ไหม แต่ถ้าใครไม่มีเหรียญ reset ก็ใช้เหรียญทองในการ reset ได้ครับผม ก็จะใช้ประมาณครั้งละหนึ่งร้อยเหรียญ ซึ่งถ้าถามผมอะผมมองว่ามันคุ้มนะ กับการแค่ใช้แค่หนึ่งร้อยเหรียญอะดีกว่าจะเอาเหรียญทองของเราไปแลกกับตู้ที่เราจะได้อะไรก็ไม่รู้อะครับผม ซึ่งผมมองว่าเนี่ยจะคุ้มกว่าครับ ตอนนี้ผม reset นายทหารผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เป็นของนี่ ของค่ายเยอรมัน เป็นไงครับ ตอนนี้นายทหารผมบอกเลยครับว่าแน่นเปรี้ยครับตอนนี้ นอกเรื่องมาสักพักใหญ่ๆแล้ว เอาผมขอบอกก่อนนะครับผมว่าคลิปนี้ผมจะออนค่อนข้างที่จะช้านะ ไม่รู้ว่าแบบกิจจะจบไปก่อนแล้วหรือยัง อันนี้ต้องขออภัยด้วย อ่ะ ต่อไปเรามาเข้าเรื่องหลักกันเลยดีกว่า ยูนิตพลร่ม อืม ผมมียูนิตพลร่มแค่ของอเมริกาครับ ผมไม่มีของเยอรมัน อันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะ ซึ่งมันก็ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ครับว่าตัวไหนดีกว่ากัน อันนี้ต้องขออภัยจริงๆ ผมมีแค่ของอเมริกา เดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันก่อนเลยเนาะครับผม สำหรับพลร่มเนี่ย อันเนี้ยเหมือนเป็น skill ติดตัวเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็คือการกระโดดร่มเนาะ เหมือนเป็น passive skill ติดตัวเลย ซึ่งถ้าเป็น unit ปกติของเราเนี่ยจะออกมาจากค่ายเท่านั้นใช่ไหมครับผม ก็คือต้องออกมาจากค่ายแล้วก็เราก็เลือกว่าจะไปจุดไหนจุดไหนก็คือเราต้องสั่งให้ unit ของเราอะ เคลื่อนพลหรือเดินไปเนาะ ส่วน unit พลร่มเนี่ยก็คือ ถ้าเรา มันขึ้นสัญลักษณ์ว่าเราสร้างได้แล้วใช่ไหมแล้วก็คือกดตรง unit พลร่มของเราแล้วก็เลือกได้เลยครับผมว่าจะลงจุดไหน ก็คือไม่ต้องออกมาจากค่ายครับ ก็คือเลือกจุดได้เลยว่าจะลงจุดไหน จุด A จุด B จุด C บ่อน้ำมันจุดกระสุนอะไรเงี้ยก็คือเลือกได้เลยครับ อันนี้มันเป็นเหมือน passive skill ติดตัวของพลร่มทุกตัวทุกนายทุกหน่วยเนาะทุก unit เนาะ
An airborne forces squad has arrived. We have lost a stronghold.
Fire mission, white phosphorus!
We're under attack.
ต่อไปเรามาดู skill ของ ค่ายอเมริกากันดีกว่า skill แรกจะเป็น skill ปาระเบิดมือครับ ก็คือ skill ปาระเบิดมือนั่นแหละ จะมีผลกับทหารราบ ซึ่ง ระเบิดเนี่ย damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผม เหมือนจะแรงกว่าของ Panzer อยู่หน่อยๆด้วยซ้ำมั้งครับผม แล้วก็ระยะเวลาในการระเบิดก็เหมือนจะเร็วกว่าด้วย หรือเปล่า น่าจะเร็วกว่าแหละครับผม ผมรู้สึกที่ผมเล่นมานะ
We're under attack.
Move your ass! Go, go, go! Kill them! Kill them all! Getting plastered over here!
We're under attack.
We are taking lead over here!
We're losing a stronghold.
Get the hell out of here!
ต่อไป skill ที่สองครับผม ไอเนี้ย ต่อไปเนี้ยเหมือนจะเป็น skill ทางเลือกแล้วครับผม อันเนี้ย skill ตัวเนี้ย ถ้าเราเลือกอัพ skill นี้ก็จะมีผลกับทหารราบ ถ้าเราเลือกอัพอีก skill หนึ่งก็จะมีผลกับ ยานเกราะไปเลยอะไรอย่างเงี้ย skill ต่อไปเนาะ อันนี้จะเป็นเหมือนสายทางเลือกแล้ว อันแรกจะเป็นอัพปืนกลมือทอมสัน ก็คือจะอัพเพิ่มกลปืนกลมือทอมสันอีกสามกระบอกครับผม ก็จะมีผลกับทหารราบ ซึ่ง ถ้าเราอัพเสร็จแล้วอะครับผม ถ้าเราอัพปืนกลมือทอมสันเสร็จแล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยน ไปใช้เป็นต่อต้านยานเกราะได้แล้วนะครับผม ซึ่งใครจะอัพอะไรก็เลือกใช้ดีๆก็แล้วกันนะครับผม การอัพเป็นปืนกลมือทอมสันผมมองว่า damage ก็ ก็มีผลกับทหารราบอะครับผม ถ้าใครอยากเน้นสายแบบเก็บทหารราบก็อัพเป็นปืนกลมือทอมสันเลยนะครับผม ส่วน skill ต่อไปจะมีผลกับยานเกราะครับผม อัพเครื่องยิงจรวดบาซูก้าครับ ซึ่งก็ก็คล้ายๆกับของ Panzer แหละครับผม ถ้าอัพเสร็จแล้วเราก็จะได้บาซูก้ามา แล้วก็มีผลกับยานเกราะ ซึ่งถ้าเราอัพบาซูก้ามาเราก็จะได้แค่บาซูก้ามานะครับผมรู้สึกเหมือนจะไม่เหมือนของ Panzer ที่แบบอัพเป็นบาซูก้าแล้วจะเปลี่ยนระเบิดมือของเราให้เป็นระเบิดต่อต้านยานเกราะด้วย เหมือนจะไม่เปลี่ยนนะ ระเบิดมือก็ยังจะเป็นมีผลกับทหารราบอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่บาซูก้าของค่ายอเมริกาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมก็มี damage อยู่เหมือนกัน ก็ก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่ครับผม ถ้าใครอยากเล่นแบบสายถล่มยานเกราะก็อัพเป็นบาซูก้านะครับผม ก็สำหรับ unit พลร่มของอเมริกาก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถ้ามันต่างจากต้องรอคอมเมนต์จากคนที่เล่นจริงๆอ่ะผมก็เล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมสำหรับค่ายนี้ แต่ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ unit ของพลร่มสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย